เปลี่ยนตัวขึ้นราคาอีกแล้วเนาะจะฟ้องว่า น้ำมันก็อยู่ราคาเก่าอ่ะ
ใช่ค่ะลาบหมูค่ะเลิศเลิศ บอกไม่ขึ้นละกูกด
แล้วมันจะเก็บอันไหน
ไลท์ออยไปละเลิศ
แม่จ่ายได้เลย
กูเมาไงกูเลยอยากขอนางขึ้นกูอยากเต้นเข้าใจปะกูอยากเต้นสั่งลากูก็เลยขอนางขึ้นอีกขอแม่ขอขึ้นไลฟ์หนึ่งแม่อยากเต้นอะไรเงี้ยพอแม่เปื่อยแล้วกูกินแสงโสมไปครึ่งขวด ระบำดวงดาวเลิศ อีขนมกูถามจริงเคยกดทุเรียนบ้านฉันหรือยังคะ
เออก็นั่นแหละแม่บอกงั้นแหละหรือลูก
ตอบ เคยกดทุเรียนบ้านฉันไปหรือยังอีฉันต่ำ
นั่งมินิบัสไป
กดแล้วค่ะอย่ามั่น
มินิบัสน่ะมันกลับกลับค่ำไหม
น้ำหวานกำลังจะไปค่ะ
ก็นั่นแหละ
เจอกับน้ำหวานได้เลย น้ำหวานเซ็นใบลาออกที่นี่ละ
ขาละยี่สิบบาทใช่ไหม
น้ำหวานจะกลับจากที่นี่เจอกับน้ำหวานเลยเลยค่ะที่ปิ่นเกล้า
อ่า
ขนมมีงานให้เพชรเพชรทำหญิงจ้างฉันไปทำอะไรก็ได้หญิง จ้างฉันไปเที่ยวเป็นเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้อ่ะ
เท่ากับสี่สิบ
เลิศไหม เลิศปะเรื่องราวดีๆเวอร์น้ำหวานสรุป
พูดถึงมันน่าจะถูกกว่า
ท้ายเลยนะแม่น้ำหวานสรุปท้ายเละนะแม่หมายถึงว่าหน้าเสียโฉมมาหรอ
วันละแปดสิบ
ตอนนี้เรากำลังรอส้มตำจากเชฟมือหนึ่งอยู่นะคะกินกับลาบหมูเลิศ
ไหนแม่คุยกับยายสิ
ๆลาบหมูขัดสำหรับเพชรมันขาดเปรี้ยวไปนิดนึงอุ้ยมาแล้วเลิศขอบคุณค่ะอุ้ยสีสันน่ากินมากเลิศ
แม่เอาสตอไหม
ไม่เอาลูก ปูปลาร้าค่ะมื้อสุดท้ายของเพชรซี่ที่นี่ค่ะเลิศ
คิดถึงแม่มากเลยนะเนี่ย
ทำเลย
กลับแล้วเหรอ
ปุ๊บปุ๊บมาลืนมาลืนมาลืน
ใจไม่ได้
อืม
ฟันฟันไปโดนหนู
อร่อยมาก
เอาจิ้มต่อเลยนะจ๊ะ
นายเอ๋ น้อง
กินข้าวกินยาก็ล่ะ
ตาเอ๋
กินข้าว
ตาเอ๋ตาเอ๋
กินยา
ตาเอ๋ ก็ลูกแม่มึงลูกบักฮา ก็สนใจกูเลย
น้องคนหลานน้องคนหลานมาอย่าง
แม่ คือว่า มันขึ้นค่ารถรับส่งอีก แต่รอบนี้มันคือเก็บก่อนมันคือเสือมันคือเก็บไปไปโรงเรียนแล้วค่อย
โห อร่อยมาก
เออบัดนี้ก็แบบนี้ค่ารถ ค่าแล่นรถแค่เครื่องเดือนนึงเด้โรงเรียนเปิดวันที่สิบสามเลยน่ะ
หรือกูจะไปเปิดร้านส้มตำดีวะ
มันเก็บเต็มสองพันสามเลยอ่ะ
ค่าเทอมลูกเหรอ
ยังว่าถามถามบักอ้ายอยู่นี่บ้าน สีนางไงมินิบัสไปบอ
มีแบบจะมาจากโมงเหรอ
มินิบัสกับ สูสีกันเถอะ
ของผู้จะไปส่งผู้ใด
ทุ่มหกหกเอ้ยประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะนั่งที่เห็นตลอดเด้ลูกอีแป้งกับนางมินิมินิบัสเดี๋ยวนี้
ไปกันบ่ได้มันบ่เรียนลูกเฮ็ดจังได
เรียนทุกมือเพราะว่ามันรับส่งนักเรียนพร้อม
เออแต่จังจังแม่นอยู่ห่างเขาบ่ไปรับ
หรือสิให้มันนางมินิบัสไปค่ะ
สินางเคเวอยู่
แต่มินิบัสไอ้ต้องต้อง
น้ำปลาร้าพักค่ะ
บ่ได้เด้เขา บ่มินิบัสกับไอ้เวลาเดียวกัน เพราะว่ามิมินิบัสน่ะมัน มันเวลาเดียวกันน่ะแหละคิดว่าน่ะ แต่แต่กลับมาแต่สี่สี่คำกว่ารถรับส่งกันน้อยๆ
โอ้ยตำแบบนี้ไปให้อีออยบ้างสินางคงชอบอ่ะ
นี่แบบพูด ว่ามันแลนแค่ครึ่งเดือนมันเก็บเต็มเดือนนี่น่ะ
หนูตำแบบนี้ไปให้อีออยบ้างสินางคงชอบอ่ะโอ้โห อร่อยมาก
ก็เลยว่าหรือให้มันนั่งมินิบัสไปแค่เดือนสองเดือนค่า
น้ำหนองไหลแล้วแม่น้ำหนองอะแม่มึงค่ะกูยังไม่ตาย
เออหมดเว้ย
เหงื่อค่ะ
มันแต่ราคาเก่าแต่เพิ่มเอ้ย
เหงื่อค่ะ
ราคารถอีกแหม ของเขาก็แลนอยู่กันสองพันขึ้นไปมาโดนแล้ว เขาไม่ต้องเอ่ยที่สองพัน ตั้งแต่เริ่มต้นจน เขาทุกมือ แต่ที่นี่เขาแลนเขาเปิดเทอมกลางเดือนเขาก็เก็บแค่ครึ่งเดือนเขาก็เก็บเต็มเดือน
โอ้ย
เก็บเต็มเดือน
เลิศ
สองพันสามถ้าครึ่งเดือนมันก็แค่พัน พันหรือว่าพันสอง เทียบทิ้งไปเป็นพันเนาะ เพราะว่าลูกอีฝ่ายมันก็นั่งมินิ
อร่อยค่ะ
อีฝ่ายอ่ะ
ฝ่ายมันเรียน
อีสานด้วยกัน
ตัวละไหน
หลานแล้วคุณยายมัน ว่าหันมีเงินจ่ายมันดอกถ้ามันว่าบ่จ่ายกับบ่จ่ายเดี๋ยวนี้บ่ได้นั่งไงมันนั่งนี่มาไกล ไม่โกรธเว้ย สนใจเลยบักน้อง เออว่าสนใจเลย จ้าเอ๋
วันนี้พี่เพชรยังไม่ได้คุยกับพี่แบงค์เลยค่ะ
จ้าเอ๋ หน้ามันพักกลับมาอีก
กลัวเขาเบื่อค่ะก็เลยไม่ได้คุย
สามผมให้ร้านเนี่ย
กลัวเขาเบื่อพี่เพชร
แล้วน้องเป็นยังไง พันหนึ่ง
ทุเรียนขายหมดไปสามรอบแล้วลูกขายดีมาก
อะไร
แซ่บจริงกินจะหมดแล้วใช่
โอ้ยนะ
รสชาติฉ่ำ
มีคันหนึ่ง
คนเดียวนะเธอ
เรียนเทอมเดือน
The Face ซีซั่นหนึ่งลงคืนนี้รส
เขาเทอม
ขอบคุณทีมกันตนามากนะคะที่เอ็นดูเพชรค่ะ
เรียนเทอมเดือน
พันหนึ่ง
ฮะ
ขอบคุณกันตนานะคะที่เอ็นดูเพชรค่ะ
เดือนละสองอัน สองปีที่แล้วน่ะสองพันแต่ปีนี้มันขึ้นเป็นสองพันสาม
ถูกเขาว่าเขาจะมาไปประจวบ
ฮะ
มาจอดมาตามว่าเอามาไปประจวบ
รส
ไอ้นั่นน่ะ เผ็ดก็มันเผ็ดก็ใช่ อยู่ในประจวบเนี่ยเผ็ดก็เผ็ด
แม่ไปตีกับคนใต้เออเขามาตีกับแม่ลูก
ไปกลับที่สิ
แม่ออเดอร์ก่อนนะพี่
แต่ที่มีบัตร
มาดูคอมเมนต์ก่อนนะ
มันตัวใหญ่ไง อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะส้มตำมื้อเนี้ย
ก็หอดบ้าน บ้านเขาบ้านเดียวกันแล้วตรงอยู่ แต่มันกลับ
แต่นางเป็นชายแท้ ก็นางเป็นชายแท้ที่ปากหมาไงครับแบงก์กอลัมอ่ะ
เลยโดน
นางเป็นคนใต้ที่ไม่เลิศเชื่อป้าเดี๋ยวที่นั่งอยู่เนี่ยคนใต้เกือบสามสิบคนนะที่นั่งอยู่ข้างหลังเพชรแต่เป็นคนที่นิสัยดีมาก
เป็นคนอีสาน
แต่แบงก์กอลัมไม่เลิศไง
แอนซูมือการแต่ว่ามันรับส่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
หน่อยนักเรียนนะ
ลูกน้องกูคือขยันขันแข็งกัน
อีหลีว่ะมันพี่ผู้ใดดังเลย
ไม่มีคนว่างไงแม่
<laughs> เลย
อยากเงินกูรอกูแหงว่ามัน
ใครว่างหักเงินไง
เหรอ
ไม่มีใครว่างเลย ประเด็นคือติดกล้องวงจรรอบบ้านไง ไปไปกินเดี๋ยวให้เช็คขึ้น
ต้องให้น้องเคลียร์ออเดอร์ก่อนแล้วก็
ป้าหยุดไปละ
จะแจกเนี่ย
ไม้เขาตั้งชื่อว่าแบงก์กอลัมค่ะ พี่ออยดูดีใจสุดๆที่แม่ลาออกไม่แรง ไม่จริงค่ะ เลยกูนี่แหละดีใจอีออยมัน ลอยตัวมันรักแม่มันมากอยู่มั่น
ก่อน
ไม่
เราเครียดเนาะที่ตอนมานี้แรกๆอ่ะ
แม่เขาจะ
เดี๋ยวกูจะไปนอนอยู่บ้านมันเป็นคุณนายสิบวันเคยดูอย่างมั่นหน้า
ไม่ใช่อะไรยายแม่ใหญ่เพชรเขารีบไปหาผู้ชาย
ผู้ชายเออ
รอบที่แล้วที่มานี่ก็มาหาพ่อใหญ่เอก พ่อใหญ่เอกก็หาย
เดอะ อุ้ยออยอร่อยมาก
อร่อย
อีหลีน้ำปลาร้ามาแต่ไหนวะ
เอาแม่เหลียง
อ๋อ
น้ำปลาร้าแม่เหลียงอร่อย อันนั้นเขาตับให้แม่โคเดียว
เออ
ไม่กู
พี่ออยจองตัวจีนที่กรุงเทพแล้วแม่เอออีแม็กแม็กแม่จะขึ้นไลฟ์มากดลูกสี่โลไปนะลูก ครั้งสุดท้ายแล้วกดไปห้าลูก
โอ้
ห้าลูกร้อย
ก็
กดห้าลูกร้อย
ไงบาง
เออ
แต่กับบางว่าหลายดอก ดึงออกได้
อยากให้แม่คุยกับแฟนแม่เมื่อคืนอีกอ๋อห้าทุ่มค่ะ ช่วงดึกค่ะ เดี๋ยวเขาเบื่อแม่ก่อนลูก
พันกล่อง
แม่อบซาวน่าหรอ
พอหรือยัง จะพอแล้ว
ก็จะพอได้ไงเนี่ยหลายลูก
ค่ะมันว่านี่
อ๋อแต่เพิ่มอีกนี่หว่า
ไปกันแต่มัน
อะไร
สะอาดเนี่ย
เดี๋ยวออยก็ขึ้นอีกสองรอบค่ะอย่ามั่น
สะอาดอยู่ข้างนอกแล้วมัน
ไม่แต่ต้องไปเก็บของ
ยิ่งดึกยิ่งเลิศ
แล้วก็ไปเก็บของก่อน
ว่ามันเรียกกันกะให้มันไปอยู่น้ำกันได้
เดี๋ยวให้พี่เพชรขึ้นแบบ
อย่าไปอยู่ข้างล่าง ใหญ่แล้ว
พี่เพชร
บ่ได้
ไลฟ์อำลาใช่ไหม
ขึ้นแคปชั่นเลยว่าไลฟ์สุดท้ายของเพชร
หามไปเลย
<laughs> แม่ประกาศไปแล้วเลย
ทีนี้คนก็จะบอกว่า เจ็บเพชรโดนไล่ออก
เขาสีหามไปเลย
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดคำถามเองทำไมล่ะ
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะมีคำถามในไลฟ์เองทำไมล่ะทำไมล่ะอย่างเงี้ย แม่ก็จะตอบ feel ดาราอ๋อมีเรื่องต้องทำค่ะต้องลงประกวดนางงามต้องไป
แม่ก็จะว่า
The Face แล้วก็มีแฟนสามเรื่องเนี้ย
ไม่ต้องไม่
สามเหตุผลเนี้ยพอไหมคะ
ไม่ต้องเน้นขายก็ได้เน้นคุยกับ
เออ
เอฟ ซี
ก็ต่อให้เกมมาทำไอ้แแม่แกจะมาเต้นวันเนี้ย
ใช่
เออมาจะเต้นเนี่ยเอาให้ปิวต่อหน้าต่อตาไปเลยเลิศ
ช่องช่องแม่ช่อง
พี่เพชรไม่สนใจน้อง
พี่เหลือไว้ให้แฟมด้วย
เกมของเพชรเพิ่งเริ่มนี่โจ้กดแม่ด้วยนะลูกสักลูกหนึ่งนะเอาลูกไซส์ใหญ่ อีแม็กคูปากคนเรามันมีความรักได้มันต้องไปหาคนที่เรารักอีออยเขามีผัวอยู่ด้วย
ใช่
แม่มีใครอยู่นี่โดดเดี่ยวช่วยตัวเองตลอด
ไม่เดี๋ยวเขาก็ว่าโกรธกับกันกับแม่หรอกแต่ไม่พูดไม่ได้โกรธอะไรกันเลยค่ะ
เราแต่ทุกคนเขารู้ดี
คือถ้าแม่ถ้าแม่เออรู้สึกว่าไปอยู่ที่อื่นแล้วรู้สึกว่าไม่สามารถทำเงินได้มากกว่าแม่ก็ก็ต้องให้แม่ไปเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้ถูก
เออ แม่
แต่ถ้าไม่ไปถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็กลับมานี้
ต้องไหม ก็กลับมา
อุ้ยแดจาวูเวอร์แดจาวูเวอร์เหมือนแฟมเคยพูดแล้วคำนี้แดจาวูเวอร์ เอฟ
จะยากอะไร
ไม่แต่ว่าเราที่เราคุยกันไว้คือ
เออ
หน้าภาคใต้อะก็แม่ก็อาจจะได้กลับมาอยู่กับเราอีก
จริงเหรอ ไม่แต่แม่จะไปบ้านแฟมนะ
ไม่ก็ก็อยู่ที่ว่าพี่พี่จะต่อหรือ
หมายถึงว่าเสร็จภาคใต้
แม่จะไปเที่ยวถ้ำมรกตก่อน
สระมรกต
เออสระมรกต
โอ้โหมาตกบาท
หน้าแม่เหมือนเมามากจริงหรอเดี๋ยวเติมอีกก่อนจะขึ้นไลน์แล้ว
พี่เพชรพี่เพชรขึ้นไลฟ์ปุ๊บอำลาค่ะบ๊ายบาย
อะไร
แล้วก็ลงไลฟ์เลย
เออ ปุ๊แม่ขอหน่อยเซ ไม่มีอะไรหยุดความคันของแม่ได้เลิศ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ต่อ
ให้ให้ต่อดิ
ให้เขาไปเลย
บอกขอที่อยู่
แคปหน้าใคร โอ้ยแคปหน้าที่เพชรเขาพูดเล่น
เต็มเลย
โอ้
ทำอะไร
ย
ทำอะไร
เขาก็เลยมาถามคนเลย
หรอพี่ออยพูดเล่น
เขาพูดเล่นกันเนี่ย พูดตายแล้ว ไอ้ที่แคปที่แคปให้จริงๆอ่ะคือแคปคอมเมนต์
ออนปลุกที่สุด
คุณออยพูดเล่นค่ะ
มานี่
การเดินทางของพระจันทร์ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง <laughs> เลิศอีน้องถ่ายมันเลิศว่ะ
ไม่ไหนไหนอะ
เลิศ เอาช่องมีอยู่ช่องเดียวแหละตอนนี้ การเดินทางของพระจันทร์ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเลยน้องปามี่สวัสดีค่ะ
เขาจะมาเอารถไปทำ
ขึ้นศาลวันไหนเอาแน่ๆอะ
โอ้โห
วันที่หก
อ๋องั้นเราก็ต้องไปวันที่ห้าพรุ่งนี้มันเพิ่งสี่ แต่ถ้าเราขายหมดเราก็ไปก่อนเพราะว่าเราพูดเดียวเราขายหมดแน่ไปเถอะคืนนี้
เองโดนแน่ เองไม่รอดแน่
เออ
ไม่เดี๋ยวของก็มาลงอ่ะ เดี๋ยวของมาลง
พี่เพชรทานปาปายาสลัดกับลาบหมูค่ะ อร่อยมากแล้วก็วิสกี้นิดหน่อย เดี๋ยวหนึ่งทุ่มพี่เพชรจะขึ้นไลฟ์ขายทุเรียนนะน้องปามี่ฝากไปบอกพี่แบงค์มาดูพี่เพชรหน่อยเวลาพี่เพชรทำงานอย่างเงี้ย อยากให้ผู้ชายเห็นตอนเราขยันอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งทุ่มพี่เพชรจะไลฟ์ที่ช่องไม่ใช่ช่องนี้นะเพชรชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันสรุปแม่ลาวงการทุเรียนวันไหนคะวันนี้ค่ะเลิกตอนแรกว่า แม่จะไลฟ์อีกหนึ่งไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งโลกแล้วก็แม่อำลาเลยเพราะว่าเออแม่ต้องเก็บของของแม่เยอะมากและแม่เดินทางไปกรุงเทพกับพี่ออยวันที่ห้าตอนเย็นค่ะ พรุ่งนี้วันที่สี่เราเดินทางวันที่ห้าค่ะ
ยังไม่ใส่โค
ไอ้หยัง
ยังไม่ใส่
หนึ่งทุ่มจะได้เห็นความสวยแบบสามมิติเลย ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์ฟิลแบบเล่นๆ
มันบ่นมันบ่นมี่ทุกวันพี่แบงค์บ่นอะไรมี่คะ มี่แล้วดูดิพี่เพชรขอที่อยู่เขาเขาก็ไม่ให้อ่ะ พี่เพชรไลฟ์ช่องเพชรชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะน้องมี่ search ไว้รอเลยค่ะเพชรชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะ แม่สีตางจะขอไปอยู่กับพี่ออยแทนแม่จริงเหรอได้นะถ้าอีสีตางจะมา แต่ถ้ามาสร้างความเดือดร้อนเอาหมามาเลี้ยงแปดตัวเก้าตัวทำความสกปรกให้กับที่นี่กูจะด่าอีสิตางออกไลฟ์เอง ล่าสุดไปอยู่กับอีแม่หมอทำบ้านอีแม่หมอพังทั้งบ้าน แรงไปไหมลูกไม่แรงหรอกเนาะ จนแม่หมอต้องทักมาหากู ว่าไม่ไหวกับอีสิตางแล้วเพิ่งไปแจ้งความมาเพชรพี่แม่เขาไม่ไหวเขาจริงๆเขาหาว่าแม่หลอกลวงประชาชนเพียงเขาแม่ไม่ให้ที่อยู่ให้ที่อาศัย อีสิตางนี่มันสุดยอดจริงๆนะอีลิงเนี่ย พี่ออยเนี่ยละเทศภายในวันแรกแน่ๆจริง แล้วก็ดูดน้องกันดูดน้องกันจนเหม็นไปทั้งบ้านเขา ไอ้ตีน้อยก็ขู่จะไปฆ่าผัวเขาอีตีน้อยนี่ฮะอ๋อพูดไม่ได้เหรออันนี้อีตีน้อยก็ขู่จะไปคอตะกอผัวเขาโอ้โหสุดๆจริงๆอีสิตางเนี่ย จุดจบคือวัดแต่ถูกต้องแล้ว โอ้ถ้าช่องนี้ ถ้าช่องนี้ปิวไม่เหลือช่องแล้วขอออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ <laughs> ขอออกแล้วเข้าใหม่ค่ะเพราะว่าพูดเมื่อกี้พูดคำว่าฆ่ารุนแรงเกินไป
เอาไปหับ ต้นเบาอีหลีเด้อ กันก็ปวดอยู่ดอก ขาแห้ง ก็เด็กหน่อยอนาถา ลูกเขาเนี่ยนี่ได้ทั้งที่ยากับนี้อ่ะเป็นคนภาษาภาษาในความคิดเขานะ นัดกับว่า ขนาดน้องไปกับหมอ เด็กมันไก่เด็กหน่อย
กลับมาแล้วค่ะในบทบาทผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ กินอีกละใช่กินกินนอนนอนไลฟ์สดโอ้เหนื่อยเวอร์
โอ้ยเขาบอกมันเห็นคือเด็กหน่อยอนาถาคือเด็กหน่อย มึงไปเฮ็ดงานส่งให้ลูกให้เต้าเฮ็ด จังเลยหมด
อยากเห็นภาพพี่เพชรช่วยพนักงานแพ็คของบ้างเดี๋ยวต่อไปมึงจะได้เห็นกูแน่ค่ะแพ็คน้ำพริกกากหมู
ได้เอาน้ำพริกกากหมูมาขายใช่ไหม
โอเคเยอะใช่ เดี๋ยวตองก็ด่ากูอีกแหละกลับมาขายน้ำพริกชิงตำแหน่งกูอีกแล้วเดี๋ยวตองก็ด่าแม่อีกแล้วเลย
อ่าเรื่องอะไร
เอากูขายมึงก็ขายเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอาแม่หนูขายมาก่อนนะอย่ามั่นอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไปเอาของใครมา
โอ้ยเจ้าดังบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อเอาเจ้าเดียวกันใช่ไหม
ไม่อย่าตองอ่ะมาเอาทีหลังแม่
พี่ตองเขาเอามาพี่ตองพี่ตองเขาเอา
พี่ตองเขาสั่งโรงงานผลิตแต่ว่ามีกากหมูที่เขามาจากสั้นของแม่เลย
อ๋อ
แต่พี่ตองแกสู้แม่ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้ว่าแกนะ จริงๆแม่ร้อยก็เพราะแม่เอาร้อยห่อแป๊บเดียวแม่ก็หมด
เลย <laughs> บ๊อบ
บับแล้วนี่
เพื่อนละหนึ่ง
ตองเตรียมตัว ตองเตรียมแล้วอุ้ยแม็กอย่าพูดอย่างนั้นลูก ตองอย่าพูดอย่างนั้นเก่งค่ะแกต้องให้พี่เพชรอยู่แล้ว โอ้ยคนอีสานพอได้กินตับกหุ่งมันไม่แห้งแล้วสัว <laughs> แล้วอีวัดอีวัดข้อความมาด่าแล้วกันแดดกูร้อยกระปุกไม่หมดเลยมึงจะมากระพริกอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ตองปะ อะไรพร้อมแล้วเหรอโอเคไปขายทุเรียน
ว่าอำลาเฉย
เอออำลา <laughs> พี่แปมมันเลิศ
ไม่ก็ให้แกขายแล้ว
ไปเจอกันเจ้าเพชรซี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะขอแค่ร้อยลูกแล้วจบ